ว่าไปครับเรื่องของ การวินิจฉัย คำร้องเลือกตั้งเป็นโมฆะของวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
คือศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีมติพรุ่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยทั้งประเทศก็รอดูว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยเป็นอย่างไรนะครับ
คือหลังจากไต่สวนเมื่อวาน
ครับ
ไต่สวนทั้งกกตไต่สวนทั้งฝ่ายรัฐบาลคุณพงเทพ
ครับ
เลยก็พวกนี้ก็อู้ขอยื่นหลักฐานเพิ่ม
ไม่เห็นยื่นอะไรเลย
ยื่นไหม
ไม่รู้เห็นเงียบจังไม่มีข่าวเลย
ก็บอกยื่นจนถึงวันนี้อีกวันหนึ่งให้ไปเตรียมมามีเปล่าหลักฐานหลักเท็จอะไรมาดิมายื่นดิรู้สึกคุณจะชอบกับเสื้อนี่มากนะคุณยุ่งกับเสื้อนี่จะเหลือเกินเนี่ยคุณโจนนท์
ครับ ทีนี้ ทีนี้เพื่อ
ให้ไปเลยสักเข่งดีไหม
ทีนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจว่า เหตุผลคำร้องเลือกตั้งเป็นโมฆะนี่ประกอบอะไรบ้างนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้นักวิชาการเสื้อแดงนะครับ นะครับแล้วก็สื่อเสื้อแดงมาบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับเราก็จะถือโอกาสในการเล่าให้ฟังว่าให้เหตุผลคำร้องเลือกตั้งเป็นโมฆะนี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้างง่ายๆนะครับ
อืม ครับ อืม
หนึ่งเนี่ย การเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวกัน
ครับ
นะครับทีนี้การเลือกตั้งไม่เป็นวันเดียวกันเนี่ย มันส่งผลยังไงครับคุณเทพไทย
ครับ
ส่งผลยังไงครับ
ตามก็ไม่ไม่เกิดเป็นตามคุณถามผมเหรอคุณจะพูดอยู่ไม่แล้วก็คือไม่เกิดไม่เกิดความยุติธรรมขึ้นไง
ถามคุณ ทำไมถึงไม่ยุติธรรมครับ
เพราะ การ เลือกตั้งสองวันเนี่ยมันทำให้คะแนนเนี่ย
อ่า อ่า
คนที่เลือกหลังเนี่ยมันรู้คะแนนของการเลือกก่อนแล้ว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายก็ก็บอกว่าเพื่อความเที่ยงธรรมยุติธรรมเนี่ยต้องเลือกวันเดียวการการจัดเลือกตั้งเลือกวันเดียวแต่ว่าไอ้ครั้งนี้เนี่ยวันที่สองเลือกไปแล้วนับคะแนนแล้ว
อ่า
อ้างว่าไม่ประกาศผลแต่ว่ามันรู้คะแนนแล้วแต่อีกยี่สิบแปดเขตเนี่ยยังไม่เลือก
เปลี่ยนครับ
ศาลก็เห็นว่าไม่เป็นการเลือกในวันเดียวกันเพราะจากว่าศาลคนที่ร้องคนที่ร้องว่าแม่ผมจะทำตัวเป็นศาลไปแล้ว
ยังยังครับ แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็มีนะครับในอดีตที่ผ่านมา กกต.ก็มีระเบียบบอกว่าห้ามเปิดเผยผลโพลในอาทิตย์สุดท้าย
ครับ
ซึ่งการที่มีระเบียบแบบนั้นย่อมแสดงเห็นว่ากกต.เขาก็คำนึงเรื่องนี้
อืม
คือถ้าผลโพลสามารถชี้นำได้เนี่ยแล้วผลคะแนนจริงๆจะไม่ชี้นำกว่าเลยครับ
ครับ โคตรชี้นำเลยคุณศิริโชคไอ้ผลโพลนี่ผลโพลแบบสุ่ม
ครับ
อันนี้คะแนนจริงนับจริงจากกระดานต่างๆและมารวมคะแนนเพียงแต่ไม่ประกาศ
ครับ ครับ
ไอ้ตัวผู้สมัครก็รู้หมดแล้วว่าตัวเองได้กี่คะแนน
ก็เหมือนกับเปิดไฮโลแทง
เหมือนกันแล้วเปิดไฮโลแทงหรือเปิดอะไรแทงก็เหมือนกันนะเปิดแล้วก็แทงเหมือนกันแหละ
นะครับ สองครับการรับสมัครมิได้เป็นไปโดยเที่ยงธรรม
อืม
นะครับข้อที่สองเนี่ยการรับสมัครมิได้เป็นไปโดยเที่ยงธรรม
ครับ
เพราะการรับสมัครเนี่ย คือมันมีการเปลี่ยนสถานที่นะครับมีการสมัคร ไม่เท่าเทียมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกข้อร้องหนึ่งนะครับข้อที่สามครับการลงคะแนนไม่เที่ยงธรรมขัดหลักความเสมอภาค ก็พูดง่ายๆว่า คุณเทพไทยอยู่ในนครศรีธรรมราชมีสิทธิ์ไปลงคะแนนแต่ผมอยู่จังหวัดสงขลาไม่มีสิทธิ์ไปลงคะแนน
ครับ ครับ
แล้วสิทธิ์ของผมมาอยู่ไหนครับ
อืม สิทธิ์ของคุณอยู่ที่ไหนสิทธิ์ของคุณอยู่ที่คุณนะ
ก็ไม่มีนะครับ
<laughs> แต่ว่าคุณไม่ลงคะแนนอืม
แล้วก็บัตรเลือกตั้งหลังสองกุมภากลายเป็นบัตรเสีย
ครับ
นะครับอันนี้ก็อยู่ในกฎหมาย ว่าถ้าเกิดคุณนับไปแล้วเนี่ย แล้วบัตรที่ยังไม่ได้นับเนี่ยมันจะเสียหรือไม่อันนี้ก็เป็นประเด็นอีกนะครับ
ครับ ครับ
สุดท้ายครับรัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยก็เป็นผลทำให้การเลือกตั้งไม่เที่ยงธรรมไม่ยุติธรรม
อืม
เพราะว่าคนของรัฐบาลที่มีความเกี่ยวข้องนะครับมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยก็ไปดูแลสรส
ครับ ก็ใช้อำนาจคือหมายความว่าการใช้พรกฉุกเฉินเนี่ยมัน
ครับ
ไม่เป็นธรรมกับพรรคการเมืองนะที่ตรงข้ามรัฐบาลได้นะก็ก็เป็นปัญหาล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนคุณศิริโชคว่าแบบเปิดไฮโลแทงอ่ะ คราวนี้ไฮโลเนี่ยคุณรู้ไหมว่านี่เป็นเกร็ดความรู้นะระหว่างไฮโลกับอย่างอื่นเนี่ยมันต่างกันยังไง
ให้โลกกับอย่างอื่นอย่างอื่นคืออะไร
เอออย่างอื่นอะไรก็แล้วแต่ที่เวลาเขาแทงแทงกันนะ
แปลว่าอะไรอย่างอื่นคืออะไร อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ผมไม่ทราบว่าอะไร
พูดให้มันชัดหน่อยดิ
ผมไม่ชัดไม่ได้หรอกตากล้องมันหัวเราะอยู่ อะไรคือมันต่างคือไฮโลเนี่ยต้องครอบก่อนถึงจะแทง คือถ้าหากว่าเปิดแทงไม่ได้ไฮโลนะ
อ่า
ครับ
ตามหลักหลักก็แต่ว่าไอการเลือกตั้งนี้ที่มันประกาศผลแบบนี้ศิริโชคบอกเหมือนกับเปิดไฮโลแทง
อ่า อ่า
เปิดไฮโลแทงแสดงโกงการเลือกตั้งปกติไฮโลเนี่ยต้องครอบก่อนถึงจะแทงแต่ว่าอย่างอื่นต้องเปิดก่อนถึงจะแทงต่างกันตรงนี้มันต่างกันระหว่างไฮโลกับอย่างอื่นแทงเหมือนกันแต่ว่าวิธีการผิดกันในผมสอนคุณเอาคุณไม่ต้องสอนสอนศิริโชค
อ่า
<laughs> สอนศิริโชคไม่รู้เรื่อง
ผมมัน innocent
innocent ไร้เดียงสา
ยอมรับครับ innocent ครับ
แทงให้ถูกก็แล้วกันเปิดแล้วแทงไม่ถูกก็ยุ่งอะ <laughs> ไฮโลนะครับไม่ใช่อย่างอื่นนะโยก เออต่ำหรือสูงแค่นั้นเองคุณแทงให้ถูกก็เลยอย่าแทงแทงต่ำแทงสูงแต่ว่าถ้ากลางๆเขาเรียกไฮโลคุณเข้าใจไหม
แล้วแทงแล้วแทงสูงแทงต่ำได้ไหม
<laughs> แล้วแต่คุณสลับแทงก็ได้ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณ
นะครับ
อ้าว
แต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสายล่อฟ้านะครับ
ต่อ ครับ
เมื่อดูข้อกฎหมาย เมื่อพิจารณาคำพิพากษาในอดีตเนี่ยเรากล้าที่จะบอกได้ว่าโอกาสที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะชี้ว่าการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะเนี่ยสูงมาก
ครับ
นะครับเราจะไม่บอกว่าเราฟันธงนะครับ
อืม
แต่ดูจากข้อกฎหมาย ดูจากเหตุการณ์ในอดีตที่ศาลรัฐธรรมนูญเคยตัดสินและพิพากษาว่า
อืม ครับ
เป็นโมฆะเนี่ยเราเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งวันที่สองเมษายนวันที่สองกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นโมฆะ
อืม อืม คุณทำอ้อมอ้อมแอมแอมเป็นผู้ดงผู้ดีคุณยกผมฟันตรงไปแล้วฟันตรงแต่เมื่อวานแล้วความเห็นผมในฐานะเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะนักกฎหมายที่ฉลาดกว่าเฉลิมเนี่ย ฟันตรงไปเลยว่าโมฆะด้วยทั้งข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงเป็นโมฆะแน่นอน
ทีนี้ ทีนี้เราก็มาดูต่อว่า พอศาลเนี่ย มีคำสั่งว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วจะเกิดอะไรขึ้น นะครับซึ่งคนก็สงสัยมาก
ครับ อืม
ทีนี้เราก็ไปค้นเอา คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ สมัยปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ครับ
อืม
เราขึ้นจอให้ดูนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคำวินิจฉัยที่ เก้าทับสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าก็หมายความว่า
อืม
ศาลเนี่ยมีคำพิพากษาในวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็เกิดมาจากเรื่องในลักษณะเดียวกันครับ
ครับ
ก็คือผู้ตรวจการแผ่นดินของรัฐสภา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
อืม
กรณีการดำเนินการของคณะกรรมการเลือกตั้งที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันมีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
นะครับ เราก็ไปหน้าสุดท้ายนะครับ ของคำพิพากษานะครับก็คือหน้าที่
อืม
สามสิบห้า เพราะมันยาวมาก
ครับ
นะครับ ก็ปรากฏว่า สรุปแล้วศาลก็บอกว่าเมื่อวินิจฉัยว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเสียแล้ว ย่อมส่งผลให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่คณะกรรมการเลือกตั้งประกาศรับรองผลดังกล่าวตามประกาศผลการเลือกตั้งของคณะกรรมการเลือกตั้ง เรื่องผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อทั้งหมดต้องเสียไปด้วย
อืม
มีผลเป็นการเพิกถอนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามประกาศผลการเลือกตั้งของคณะกรรมการเลือกตั้งดังกล่าวและเมื่อกำหนดระยะเวลาที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป อันเนื่องจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้ล่วงพ้น หกสิบ วันตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก วรรคสองไปแล้ว
อืม
และเพื่อให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นต่อไปมีความเที่ยงธรรมและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญดังนั้น จึงให้องค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ เกี่ยวข้องกับการกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไปอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการ ฟังดีๆนะครับ
อืม
ให้มีพระราชกฤษฎีกาแก้ไข เพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไป โดยกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปภายใน หกสิบ วันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวมีผลบังคับผลใช้บังคับเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก วรรคสองต่อไป
ครับ
นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
ทีนี้ถามว่า เกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนั้นหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลเองครับในขณะนั้นก็คือคุณทักษิณชินวัตร ก็ออกพระราชกฤษฎีกาแก้ไขวันที่
อืม
ที่มีการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะยกเอาพระราชกฤษฎีกาของคุณทักษิณที่ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ
อืม
เพื่อมาดักคอนักวิชาการแดงที่เดิมบอกว่าแก้ไขวันเลือกตั้งไม่ได้อันนี้เราโชว์ให้เห็นว่า นี่คือพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้ง ใช่ไหมครับ
แก้ไขได้
ไม่ใช่เป็นพระราชกฤษฎีกาที่กำหนดวันเลือกตั้งใหม่นะแต่เป็นพระราชกฤษฎีกาที่แก้ไขเพิ่มกำหนดวันเลือกตั้ง
ครับ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าไม่เคยมีที่แบบ แบบไม่ไปแก้ไขวันเลือกตั้งไม่จริงครับทักษิณเคยทำมาแล้ว
ทำมาแล้วพ่อมึงทำมาแล้วไอ้นักวิชาการเสื้อแดง พ่อมึงทำมาแล้วและไอ้พรรคเพื่อไทยที่บอกว่าผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาไม่มีสิทธิ์ร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญไอ้ฉบับนี้ก็ศาลผู้ตรวจการเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาก็ร้องเหมือนกัน
ครับ
เออมั่วไอ้ไข่หีด
เพราะฉะนั้นนะครับ
ไอ้พร้อมพงษ์
จำวันที่ดีนะครับศาลมีคำวินิจฉัยวันที่แปดพฤษภาคม
อืม
นะครับแล้วก็ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาสิบสองกรกฎาคม
ครับ
แต่เรายึดเอาวันที่แปดพฤษภาคมเป็นวันที่ศาลมีคำพิพากษา
อืม
ปรากฏว่าหลังจากนั้นครับ ทักษิณชินวัตรก็นำความกราบบังคมทูลว่าตามที่มีพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ กำหนดให้ยุบสภาผู้แทนราษฎรและกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นการเลือกตั้งทั่วไปในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าต่อมามีผู้ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งของคณะกรรมการเลือกตั้งว่าดำเนินการเลือกตั้งเมื่อวันที่สองเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญครับ ได้มีคำวินิจฉัยที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลงวันที่แปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าว่าการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นการเลือกตั้งที่ทำให้ผลเกิดผลของการเลือกตั้งที่ไม่เที่ยงธรรม ไม่เป็นไม่เป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงจึงเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตราสองมาตราสามมาตราหนึ่งร้อยสี่วรรคสามและมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่และเมื่อกำหนดเวลาที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป อันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรนะครับตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎรพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าได้ล่วงพ้น หกสิบ วันตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสองไปแล้วจึงให้องค์กรที่มีอำนาจที่เกี่ยวข้องกับการกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปอันเนื่องมาจากการยุบสภาผู้แทนราษฎรดำเนินการให้มีพระราชกฤษฎีกาแก้ไขเพิ่มเติมกำหนดวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการเลือกตั้งทั่วไป ภายในหกสิบวันนับแต่วันที่พระราชกฤษฎีกาดังกล่าวมีผลบังคับผลใช้บังคับเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบหกวรรคสองต่อไปบัดนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคณะกรรมการเลือกตั้งแจ้งว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะไปทำเองไม่ได้นะ
ต้องฟัง
ต้องฟังคณะกรรมการเลือกตั้ง
คำแนะนำจากกรรมการเลือกตั้งด้วย
นะครับ คณะกรรมการเลือกตั้งแจ้งว่า ได้หารือพรรคการเมืองแล้ว เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้เนี่ย มีการบอกว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะก็หมายความว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะต้องไปหาคณะกรรมการเลือกตั้งแล้วก็ต้องหารือพรรคการเมืองครับ บัดนี้คณะกรรมการเลือกตั้งแจ้งว่าได้หารือพรรคการเมืองแล้วจึงเสนอให้ วันที่สิบห้าตุลาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าเป็นวันเลือกตั้งทั่วไป
เพราะฉะนั้นถ้าว่าพรุ่งนี้ศาลบอกเป็นโมฆะ
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์จะปิดประตูตีแมวไม่ได้นะคุณยิ่งลักษณ์ คุณปิดประตูตีอย่างอื่นได้นะแต่ว่าปิดประตูตีแมวไม่ได้คุณจะกำหนดฝ่ายเดียวไม่ได้เพราะในอดีตที่ผ่านมาเขาบอกให้กรรมการเลือกตั้งเนี่ยเรียกพรรคการเมืองมาคุย
ครับ หารือกันนะครับ
เเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยว่างั้นนะ
แล้วอย่าลืมว่าเราดูมาตราสองนะครับ พระราชพระราชกฤษฎีกานี้ครับ ให้ใช้บังคับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็หมายถึงว่า พระราชกฤษฎีกานี้ครับใช้บังคับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เนี่ยและก็มีผลให้มีการเลือกตั้งทั่วไปวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ครับ
แต่ว่า ทั้งหมดผมก็จะบอกว่า ศาลมีคำสั่ง แปด พฤษภา
อืม
กว่าจะเลือกตั้งก็คือ สิบห้า ตุลากี่เดือนครับ
อืม พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาหกเดือน
หก เดือนครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องที่ปี สี่สิบเก้า นะใช้เวลา
ครับ
หก เดือนกว่าจะมีการเลือกตั้ง
อืม
เพราะฉะนั้นคราวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้าการเลือกตั้งเป็นโมฆะจริงพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ผมคิดว่าต้องใช้เวลา ทุกภาคส่วน
ครับ
อย่างน้อย ห้าหก เดือนในการที่จะตกผลึกว่าเราจะแก้ไขเราจะเดินหน้า อย่างไรครับ
ครับ ก็คุณชวนนท์ก็ต้องถ้าจะเลือกตั้งก็ต้องรอหกเดือนนะ
ครับ
คุณต้องตกงานหกเดือน
แล้วคุณไม่ตกเหรอคุณมาว่าผมเนี่ย
ผมไม่ตกแล้วผมตอนนี้ผม
อ๋อคุณพี่นายกอบจอ๋อคุณมี
ผมไม่ใช่พี่นายกอบจเฉยๆผมพี่นายกเทศมนตรีด้วย
เออ
เออผมสองตำแหน่งนะควบนะเนี่ย
ครับเพราะฉะนั้นที่ที่เราเล่าให้ฟังเรื่องกฤษฎีกานี้ก็เพื่อจะบอกว่าถ้าพรุ่งนี้สมมุติว่ามีการเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ครับ
อืม
คุณยิ่งลักษณ์และพรรคเพื่อไทยอย่าพยายามที่จะฉวยโอกาสในการไปประกาศกฤษฎีกาเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพื่อหวังว่าตัวเองจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ครับ
ให้เร็ว พรุ่งนี้ถ้าเลือกตั้งเป็นโมฆะ จะเป็นโอกาสดีที่ทำให้หลายหลายฝ่ายเนี่ยมีเวลาที่จะ
ครับ
มานั่งพูดคุยหรือว่านั่งแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันว่าเราจะเดินหน้าสู่การเลือกตั้งที่สงบและเป็นที่ยอมรับได้อย่างไร
ครับ
นะครับจะมีการปฏิรูปเรื่องอะไรบ้างก่อนการเลือกตั้ง
อืม
บางเรื่องทำก่อนบางเรื่องอาจจะทำระหว่างเลือกตั้งบางเรื่องทำหลังเลือกตั้ง
ครับ
แต่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องมีการปฏิรูปและต้องทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเห็นตรงกันว่าการเลือกตั้งจะเป็นคำตอบที่แท้จริง
ครับ
ดังนั้นผมไม่อยากให้คุณยิ่งลักษณ์ทำผิดซ้ำสองนะครับพรุ่งนี้ถ้าเลือกตั้งโมฆะเป็นโอกาสดีเป็นกุญแจดอกสำคัญที่คุณยิ่งลักษณ์จะมีโอกาสในการที่จะทบทวนแล้วก็ยื่นมือเสนอประชาชนว่าเราจะเดินหน้าในการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศเพื่อให้ประเทศไทยมีคำตอบมีทางออกได้อย่างไรแต่ถ้ายังยึดติดอำนาจยังต้องการที่จะกลับมาเป็นนายกโดยเร็วโดยการประกาศกฤษฎีกาเนี่ยมันก็จะปัญหามันก็จะวนกลับมาที่เดิม
ครับ
นะครับมีการไปขัดขวางหรือไม่ขัดขวางหรืออะไรก็แล้วแต่มีเลือกตั้งหลายวันมีการเเรื่องเลือกตั้งล่วงหน้าล่วงหลังอะไรอีกสุดท้ายก็กลับมาวนเป็นการเป็นการโมฆะอีก
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ต้องรู้จักเสียสละแล้วคิดให้ดี
ครับคือผมแปลกใจนิดเดียวว่าทำไมพอเรื่องนี้เนี่ยคุณเฉลิมเนี่ย คือแกภาวนาเลยแกบอกว่าเนี่ยภาวนาอยากให้ผลการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรวันที่สองเนี่ยเป็นโมฆะทำไมอยากขึ้นเป็นอย่างนี้แกเฉลิมรู้จนกรอกแล้วหรือว่าเรื่องแกเป็นนักกฎหมายแกก็รู้ว่ามันไม่มีทางออกอื่นแล้วนอกจากเป็นโมฆะก็เลย ก็เลยภาวนาอยู่ไม่ต้องภาวนาเลยเฉลิมมันว่าไปตามข้อเท็จจริงแหละ
ครับ ทีนี้เราหมดเวลาแล้ว
หมดแล้ว
ครับทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยคุณชาวนนท์ถามว่า วายเอ็น
อืมผมรู้แล้วเออเห็นแล้ว
ดับเบิลยูเอนี่ย่อมาจากอะไรปรากฏมีน้องคนหนึ่งที่น่ารักมากนะครับ
ครับ
เป็นแฟนคลับของลิเวอร์พูลเนี่ยแล้วก็ติดตามลิเวอร์พูลทุกนัดเนี่ยก็ส่งข้อความมาบอกว่า คำว่า วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ เนี่ยย่อมาจาก you never walk alone ครับ
You will never walk alone เป็นเป็นสโลแกนของสโมสรครับผมลืม
อืม
อ๋อเหรอ
นึกไป
you will never walk alone
อ๋อเลยเลยเป็นคำย่ออย่างนี้เหมือนกับรู้จักแล้วจะรักเองของผมเนี่ย
ครับ ครับแต่
รอจอรออ รอจอรออรู้จักแล้วจะรักเอง
แต่ว่าถ้าถ้าดูตามแม็กเนี่ยก็จะเสียคนนะครับเพราะว่า
ทำไม
แม็กเขียนว่า you never work alone เพราะว่าไม่เคยทำงานคนเดียว
<laughs> อะไร
Walk alone You never walk alone
walk alone เออ
นี่ work alone
เออ แล้วมันก็ walk อย่างว่าอะไรมันก็จบโรงเรียนวัดตาภูนี่มันจะอะไรหนาอะไรแม็กอะ
เพราะฉะนั้น วาย เอ็น ดับเบิลยู เอ ครับ you will never walk alone
เออ
นะครับ
เออนั่นแหละครับก็ถ้าเทพไทยก็รอรอรอจออครับ รู้จักแล้วจะรักเอง
ครับ
คำย่อนี่ก็เหมือนกันเป็นสโลแกนของลิเวอร์พูลใช่ไหม
อ่า
ไอ้รอรอจออนี่ก็ สโลแกนของเทพไทยรู้จักแล้วจะรักเองผมคุยไม่เก่งแต่มีความจริงใจ
เฉลยเฉลยเพลงครับเฉลยเพลงครับเฉลยเพลงครับ
ชาวนครศรีธรรมราชพึ่งได้
เฉลยเพลงครับ
ผมชื่อเทพไทยอยากรับใช้ปวงชน
เมื่อกี้มีคนก็ส่งข้อความมานะคุณเทพไทย
รู้จัก ต้องรักผมแน่เด็กนครของแท้
บอกว่า เทศบาลเนี่ยเทศบาลนครเนี่ยคิดค่าน้ำแพงไหม
อะไร ไม่ใช่ เคยมั่วแล้วค่าค่าน้ำเทศบาลนครถูกที่สุดยูนิตละประมาณสองบาท
เขาบอกว่าเมษาปีห้าหกเนี่ยคิดแพงไหม
มามันเกินไปอ่ะ
เงียบเลยเจ้านี้
ท้ายเลย
อะไรอ้าว
เพลง สายสุรา มาริวน่าครับ
มาริวาน่าเป็น
ครับ
ครับผม
วงของคนใต้
วงคนใต้ครับ
ครับ
ครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
คุณกลับพบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ